นะครับอยู่ติดกับถนนลาดยางไฟฟ้าประปา มีครบหมดแล้วนะครับ ที่ของเราเอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จบนเนื้อที่ สามไร่ครึ่งหน้าแปลงที่นั้นเจ้าของได้ถมดินไว้แล้วนะครับส่วนหนึ่งท่านสามารถที่จะมาสร้างเป็นบ้านสวนได้ขับรถประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงมาด้วยถนนลาดยางจนถึงแปลงที่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ดินบ้านเรา วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมสวนมะม่วงแปลงสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะครับอยู่ติดกับถนนลาดยางไฟฟ้าประปา มีครบหมดแล้วนะครับ ที่ของเราเอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จบนเนื้อที่ สามไร่ครึ่ง จะเป็นแปลงนี้ครับ ด้านหน้านะครับถนนลาดยางนะครับกว้างประมาณหกเมตรแล้วก็จะมีในส่วนของลำรางสาธารณะนะครับเป็นลำรางคอนกรีตอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแปลงที่ดินของเรา ตอนนี้กำลังเปิดน้ำ น้ำใสสะอาดทีเดียว แปลงที่ดินของเราจะมีในส่วนของด้านหน้าแปลงที่นั้นเจ้าของได้ถมดินไว้แล้วนะครับส่วนหนึ่งท่านสามารถที่จะมาสร้างเป็นบ้านสวนได้ หรือว่าจะนำบ้านนกดาวมาลงได้นะครับไฟฟ้าประปามีให้หมดแล้วนะครับ มะม่วงของเรานะครับปลูกมาแล้วประมาณ ห้าปีนะครับมีอยู่ประมาณสามร้อยต้น จะเป็นม่วงน้ำดอกไม้สีทองล้วนๆตอนนี้นะครับ พี่เจ้าของได้ห่อไว้แล้วประมาณนะครับประมาณเกือบ หนึ่งหมื่น ลูก ท่านใดที่ชอบเรื่องของมะม่วงนะถ้า พี่เขาบอกว่า ถ้า มาตกลงซื้อตกลงปรงใจก่อนเมษานะฮะตอนก่อนสงกรานต์เนี้ยเอาไปทั้งหมดเลยที่ห่อไว้นะไม่คิดให้ทั้งหมดเลยนะครับนะที่จ้างห่อนี้ไม่คิดเลย ในส่วนของด้านตรงกลางนะครับส่วนหน้าตรงกลางหลังจากที่ถมดินก็จะเป็น ร่องน้ำขนาดใหญ่นะครับจะมองเป็นสระน้ำย่อมๆก็ได้ซึ่งตรงนี้สามารถที่จะนำน้ำตรงนี้แหละฮะมาใช้ในการดูแลสวนของเรานะครับโดยรอบก็จะปลูกหญ้าหวานไว้แซมนิดๆหน่อยๆนะครับท่านสามารถที่จะมา เลี้ยงปลาได้มาลงบัวสวยงามได้นะครับตรงนี้ในการรด ดูแลสวนนั้นนะครับใช้เรือนะครับใช้เรือลากแล้วก็รดดูแลต้นมะม่วงของเรา หน้าแปลงที่ดินของเราอยู่ติดกับถนนลาดยางจะมีหน้ากว้างประมาณ ยี่สิบเจ็ด เมตร ยาวลึกลงไปจนถึงท้ายแปลงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร ที่ดินของเราจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ด้านท้ายแปลงนะครับจะสังเกตดูจากภาพมุมสูงประกอบก็จะมี ปลูกต้นกล้วยไว้เป็นแถวๆนะครับนั่นคือสิ้นสุดแปลงที่ดินของเรานะครับมะม่วงที่ผมนำเรียนไปแล้วว่าห่อไว้แล้วประมาณเกือบ หนึ่งหมื่น ลูก ก่อนเมษาก่อนสงกรานต์ท่านใดที่จับจองเป็นเจ้าของรับไปทั้งหมดเลยนะครับที่ห่อไว้ไม่คิดแม้แต่บาทเดียวครับ ที่ดินของเราก็จะอยู่ห่างจากนะครับ โรงเรียนและวัดนะครับวัด พดุงสัทธาราชหรือว่าวัดสำนักตะค่าโรงเรียนวัดสำนักตะค่าก็จะอยู่ห่างจากที่ดินของเราประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับสถานีอนามัยสนามคลีก็อยู่บริเวณตรงนั้นครับ จะอยู่ห่างจากถนนซีเลนนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสองสอง เส้นอุยาดอนจีดีนะครับบริเวณแยกโรงเรียนบ้านหนองขามหรือว่าวัดสังฆมงคลนะครับวัดหนองขามเข้ามาถึงแปลงที่ดินก็สี่กิโลเมตรนะครับการเดินทางก็เป็นเส้นลาดยางมาจนถึงแปลงที่ดินของเราเลย เดินไปเรื่อยๆเลยฮะนะเดินไปดูซิว่าความร้อนกับผมเนี่ยใครจะไปก่อนกัน <laughs> แต่ตอนนี้ผมกำลังเดินไปอยู่ ไปดูซิว่าด้านท้ายแปลงเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้นำเรียนตรงๆเลยฮะมาถึงครึ่งทางแล้วนะผมน่ะสู้นะฮะแต่ว่า ตากล้องจะเป็นยังไงนะเราจะต้องพยุงกันหรือเปล่าอันนี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับก็แซวท่านผู้ชมบ้างเนาะเพราะอากาศมันร้อน ด้านท้ายแปลงนะครับก็จะเป็นร่องสวนนะครับแล้วก็จะมีร่องน้ำนะเหมือนเดิมนะครับใช้เรือในการรถ ที่นี่ของเราจะอยู่ห่างจาก องค์ดอนนะครับที่พวกเราเคารพสักการะบูชาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของ พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีท่านที่มาเยี่ยมมาชมก็ไม่พลาดแน่นอนที่จะไปสักการะองค์ดอนพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ก็จะห่างจากที่นี่ของเราประมาณ สิบ สิบห้ากิโลเมตรนะครับนะตลาดนัดหนองบอนกงที่พวกเราไปจับจ่ายใช้สอยต่างๆเป็นตลาดนัดช่วงบ่ายช่วงค่ำก็จะมี ทุกเย็นนะครับ ตรงนั้นก็จะมีสินค้าราคาถูกจะเป็นกับข้าวต่างๆนะครับให้พี่น้องเราได้สะดวกในการที่จะจับจ่ายใช้สอย ซี เจ Supermarket อยู่ตรงนั้น เซเว่น อีเลฟเว่น อยู่ตรงนั้นโรงเรียนเมืองสุพรรณบุรีอยู่ตรงนั้นห่างจากที่ดินของเราประมาณห้ากิโลครึ่งครับ เดินมาเกือบสุดแล้วฮะไหนๆก็เดินมาแล้วก็พาท่านผู้ชมไปดูจนสุดเลยก็แล้วกันครับ ท่านผู้ชมบางท่านนะครับที่อยู่ในเมืองหลวงกรุงเทพมหานครกำลังมองหาแปลงที่ดินนะครับเนื้อที่ สามไร่ครึ่งนี้กำลังสวยงามทีเดียวนะครับการดูแลสวนต่างๆก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำไม่ว่าจะเป็นการตัดหญ้าต่างๆกำลังพอดีเลยและก็ที่สำคัญคือ ถมดินไว้ให้แล้วนะครับในการที่จะมา ลงบ้านนกดาวก็ได้หรือว่าจะมาสร้างเป็นบ้านสวนดึงไฟฟ้าประปามาใช้เลยก็ได้เหมาะสมทีเดียวครับ ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากขออนุญาตวัดจากเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่นนทบุรีก็ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรเท่านั้นเองขับรถประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงมาด้วยถนนลาดยางจนถึงแปลงที่ดิน ถึงท้ายแปลงแล้วครับ ถามว่าเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยครับนะยังไหวอยู่เพื่อท่านผู้ชมนะขอบคุณจริงๆนะขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันในท่ามกลางแดดจัดพระอาทิตย์สุริยะเทพนะเราต้องยอมรับนะต้องอยู่ให้ได้ท่านผู้ชมครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของอด้านท้ายแปลงที่ดินนะครับที่ผมนำเรียนว่าอาจจะเป็นต้นกล้วยปลูกไว้นะครับเลี้ยงปลา ดีทีเดียวลงบัวสุดยอดนะได้หมดเลยฮะได้หมดเลย เจ้าของ ต้องการขายนะครับแปลง อยู่ในชุมชนไม่เงียบไม่เหงาอย่างแน่นอนอยู่ตรงนี้และที่สำคัญคือไม่แออัดอากาศถ่ายเทโปร่งโล่งสบายเจ้าของต้องการขายยกแปลงนะครับในราคาสองล้านหนึ่งแสนบาท สองล้านหนึ่งแสนบาทค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันที่โอนค่าภาษีเจ้าของออกให้ทั้งหมดครับ ก่อนสงกรานต์ ที่ห่อไว้ให้หมดนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อมาได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด หก ห้า สาม หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง คลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วน กระบวนความสมควรแก่เวลา ก่อนจะจากกันไปนะครับไม่ลืมนะฮะ ที่จะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนถึงตอนนี้ ยังไงฝากกดติดตามช่องที่ดินบ้านเราเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญติ๊งติ๊งกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมให้ได้รับชมก่อนใครพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ